สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็มาซื้อชานมไข่มุกนะคะ แล้วก็จะไปซื้อของกินเล่นๆหลายอย่างด้วยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
เท่าไหร่คะ53ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะซื้อกล้วยทอดนะคะ แล้วก็ขนมไข่เต่าด้วยนะคะ เป็นกล้วยทอดกับมันทอดนะคะ สั่งผสมกัน 20 บาทนะคะ แล้วก็ขนมไข่เต่า 20 บาทค่ะ ได้มาแล้ว แล้วก็จะแวะซื้อลูกชิ้นด้วยนะคะ วันนี้ของกินเยอะมากเลยนะคะ ก็จะไปซื้อของนะคะที่ในเมืองนะคะ ก็แวะซื้อของกินเล่นไปในรถด้วยนะคะ